ข่าววันบวร เตรียมงานเพื่อฟ้าดิน อีกไม่นานที่ราชธานีอโศกจะมีการจัดเทศกาลเพื่อฟ้าดิน ชาวอโศก โดยเฉพาะเจ้าภาพ ชาวราชธานีอโศก จึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเทศกาลที่กำลังจะเกิดขึ้น ในวันจันทร์ที่ 4 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาที มีกิจกรรมวันบวร ชาวบ้านราชคุ้มต่างๆ มีท่านสมณะ สิกขมาศเป็นที่ปรึกษา ช่วยกันจัดเตรียมพื้นที่บริเวณสวนเพื่อฟ้าดิน และสวนเพอร์มาคัลเจอร์ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าเทศกาลเพื่อฟ้าดิน โดยกลุ่มสีเหลืองรื้อแปลงมะเขือเทศที่สวนเพื่อฟ้าดิน เนื่องจากหมดฤดูของมะเขือเทศแล้ว ถ้าปล่อยต้นมะเขือเทศทิ้งไว้ อาจเกิดเชื้อรา และจะได้เตรียมแปลงเพื่อปลูกผักชนิดอื่นต่อไป กลุ่มสีแดง ขนดินใส่แปลง เพื่อเตรียมปลูกผักปลังที่สวนแม่เปิ้ล โดยยืนเรียงกันเป็นแถว ตักดินใส่ถังน้อย ผ่านสายพานแห่งความสามัคคี ส่งไปให้คนที่อยู่ในแปลงใส่ดิน มีบรรยากาศสนุกสนาน แม้งานจะเยอะ แต่ไม่มีคำว่าเหนื่อย กลุ่มสีส้ม ถอนหญ้าและใส่ปุ๋ยต้นไม้ที่สวนเพอร์มาคัลเจอร์ จัดการวัชพืชที่คอยแย่งอาหารพืชผักที่ปลูกไว้ และใส่ปุ๋ยบำรุงให้ต้นไม้ที่ปลูกไว้ โดยการทำกิจกรรมวันบวรครั้งนี้ เป็นการเตรียมทั้งปลูกผัก ถอนหญ้า ใส่ปุ๋ย เตรียมแปลง เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่เทศกาลเพื่อฟ้าดินที่กำลังจะถึง ข่าว งานเลี้ยงอำลา นักเรียนชั้นม.3 ม.6 ปวช.ปี 3 และปวส.ปีที่ 2 วันอังคารที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2567 มีการจัดงานเลี้ยงอำลา ให้นักเรียนชั้นม.3 ม.6 ปวช. 3 และปวส.ปีที่ 2 โดยมีนักเรียนที่จบชั้นม.3 11 คน ชื่อรุ่น สิ่งดีๆที่มีให้กัน ชั้นม.6 ปวช. 3 5 คน ชื่อรุ่น มิตรภาพแห่งความทรงจำ ปวส.ปีที่ 2 3 คน ในช่วงเช้ามีกิจกรรมบิณฑบาตบริเวณเฮือน00 ไปทางเฮือนเพิงกัน หลังจากทานข้าวเสร็จ นักเรียนชั้นปีต่างๆ ก็ได้เตรียมงานเลี้ยงอำลาตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น เวลา 17 นาฬิกา นักเรียนตั้งขบวนแห่จากบริเวณเรือรำจักรไปที่เฮือน00 ทางเข้างานมีซุ้มตกแต่งด้วยหลอดไฟ รูปภาพแห่งความทรงจำ และการปะแป้งทักทายกันด้วยรอยยิ้ม ภายในงานจะมีสมุดที่เอาไว้เขียนข้อความส่งให้นักเรียนที่กำลังจะจบ ในเวลา 18 นาฬิกาได้เปิดงานอำลาโดยผอ.โอวาท วารีสละ หลังจากนั้นเป็นการแสดงของนักเรียนทุกชั้นปีตามลำดับ เพื่อเป็นการแสดงความรู้สึกดีๆ ให้กับพี่ๆ ทั้งที่จะเรียนต่อและที่จะจากไป สลับกับสัมภาษณ์นักเรียนที่กำลังจะจบแต่ละช่วงชั้นในปีนี้ ตั้งแต่นักเรียนชั้นม.3 ม.6 ปวช.ปีที่ 3 และปวส.ปีที่ 2 พร้อมกับมอบของที่ระลึกที่น้องๆตั้งใจประดิษฐ์ประดอยทำกันเองด้วยใจ ยันพิธีสำคัญคือพิธีไหว้ขอขมา ท่านสมณะ ท่านสิกขมาศ ครุ ญาติผู้ใหญ่ชาวชุมชนของนักเรียนสัมมาสิกขาทุกชั้นปี ที่ตลอดทั้งปีอาจไปทำกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมที่ไม่ควรกับทุกท่าน หลังจากนั้นตัวแทนครุกล่าวเปิดใจ3ท่าน ปิดงานโดยท่านสมณะฟ้าไทย สมะชาติโก กล่าวให้โอวาท งานเลี้ยงอำลาในครั้งนี้เต็มไปด้วยความรัก ความสามัคคี รอยยิ้ม และความทรงจำ
ข่าวกิจกรรมนักเรียนอนุบาลตุกติ้วร้องเพลงถวายกำลังใจแด่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ในวันอังคารที่ 6 มีนาคม นักเรียนสมุนพระราม ร่วมกับนักเรียนอนุบาลตุกติ้วได้ร่วมกันร้องเพลง ถวายเป็นกำลังใจแด่หลวงปู่สมณะโพธิรักษ์ ผู้เป็นที่เคารพและสุดบูชาของเด็กๆซึ่งขณะนี้ท่านได้อาพาธและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ค่ะ ความพร้อมเพรียงกันขับร้องเพลงประสานเสียงครั้งนี้ เป็นการแสดงออกของความเคารพ ความศรัทธา ในความวิริยะของเด็กๆที่มีต่อพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ โดยมีครุหินทองและครุรอยทรายดีรัตนา รวมถึงคณะครุท่านอื่นๆทั้งยังมีผู้ปกครองของนักเรียนที่ให้ความร่วมมือในการขับร้องครั้งนี้ค่ะ เพลงที่ร้องมีความหมายลึกซึ้ง มีความไพเราะ ล่าสุดในเวลา 16 นาฬิกากว่าๆของวันศุกร์ที่ 9 มีนาคม พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ได้ออกจากโรงพยาบาล กลับสู่บวรราชธานีอโศก โดยมีท่านสมณะ ท่านสิกขมาศชาวชุมชนและนักเรียนทุกระดับชั้นปี มาร่วมกันต้อนรับพ่อครูกลับอย่างอบอุ่นค่ะ
สัมมปีข่าวบ้านราชสัปดาห์นี้ ข่าวสมุนพระรามไล่นกในนาข้าว ว่าด้วยกิจกรรมไล่นกจะยากตรงไหนนำโดยครุรอยทรายและนักเรียนสมุนพระรามทั้งหมด
รถก็ต้องเกรงใจเราเลยนะเนี่ย รู้สึกเป้าหมายจะเปลี่ยนไปนกเจอเด็กๆก็นกหายไปหมดแล้วเรียบร้อย
ยกขบวนปั่นจักรยานไปที่นาคำยอด ซึ่งเป็นแปลงนาทีมศิษย์เก่าทำไว้ ขณะนี้ก็เริ่มออกรวงแล้ว กว่าจะไล่นกทั้งครุและนักเรียนต้องพบอุปสรรคอะไรกันบ้าง เด็กๆได้เรียนรู้วิถีชีวิตชาวนา ซึมซับวัฒนธรรมพื้นบ้าน รักถิ่นบ้านเกิดค่ะ
เด็กๆก็มาซึมซับกิจกรรมที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ช่วยเหลือบวรใน เล็กๆน้อยๆให้เรียนรู้ว่าเนี่ยวิถีของชาวชุมชนเนี่ย จะมีขบวนการตั้งแต่การผลิต การขับเคลื่อนของกสิกรรมของพืชผักผลไม้ พืชข้าว เด็กๆก็ได้เรียนรู้ ให้เขารักในสิ่งเนี้ย รักในสิ่งที่ ปู่ย่าตายายพ่อแม่ได้สร้างเอาไว้และให้เขามาช่วยรักษาต่อไป ซึ่งมันอาจจะเป็นจุดเล็กๆของการศึกษาให้เขาได้ รักถิ่นบ้านเกิดของเขาตรงนี้แหละค่ะ
ข่าว เก็บแตงกวาริมมูลทุกเช้าที่ฝั่งริมมูลตะวันออกก็มีกิจกรรมเก็บแตงโดยคุณวัฒนาปทุมทิพย์ทีมงานชุมชนศรีโคตบูรณ์นักเรียนสัมมาสิกขาศีรษะอโศกและผู้ใหญ่บวรราชธานีอโศก ซึ่งปลูกไว้เมื่อปลายเดือนมกราคมจำนวน 19 แถว ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บผลผลิตแล้ว
เริ่มเก็บผลผลิตได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วค่ะค่ะการดูแลก็คือ ป้าวัฒนาจะสอนให้เด็กนักเรียนค่ะศีรษะอโศกนะคะมารับผิดชอบ ใส่ปุ๋ยพ่นจุลินทรีย์เนี่ยค่ะ ก็เช้าเย็นเช้าเย็นที่เราได้แตงมานี่ก็ส่วนหนึ่งก็เข้าครัว แล้วก็ป้าวัฒนาบอกว่าให้เอาไปขายได้เลยนะป้าว่างั้นก็เลยไปจำหน่ายที่อุทยานบุญนิยมด้วยทำอาหารด้วยแล้วก็ที่สหกรณ์บุญนิยมค่ะ ค่ะเก็บแตงนะคะก็จะเก็บลูกประมาณนี้นะคะ ค่ะ จะรสชาติดีค่ะ
ข่าวผสมเกสรฟักทองริมมูลที่ริมมูลฝั่งตะวันออกโดยพี่น้องชาวชุมชนบวรราชธานีอโศก ร่วมด้วยช่วยกันผสมเกสรเพื่อเพิ่มจำนวนการติดลูกฟักทอง ซึ่งส่วนใหญ่ในแปลงฟักทองจะมีเกสรตัวผู้เป็นจำนวนมาก แมลงต่างๆ ผู้เคยผสมเกสรก็ลดจำนวนน้อยลง ทำให้พี่น้องชาวเกษตรกรลงพื้นที่ ช่วยนำเกสร2ชนิด ทั้งตัวผู้ตัวเมียมาผสมกัน เพิ่มผลผลิต ลดการสูญเสียลูกฟักทอง ส่วนเกสรตัวผู้ที่มีจำนวนมากเกินก็เด็ดออกนำไปประกอบอาหารต่อไปค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ